Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะ ครับ
It is a joy for us to spend this time with you in the Word of God.
เป็นความสุขของเราอย่างยิ่งเลยนะครับที่มีโอกาสได้ใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับคุณ
Now, please let us know in the comment section where you're watching from.
ยังไงอย่าลืมบอกเราด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังศึกษาพระคัมภีร์กับเราเนี่ยจากจุดไหน
We hope that the encouragement you receive from these videos
เราก็หวังว่ากำลังใจนะครับที่คุณได้รับจากการดูในวิดีโอนี้
will empower you to walk with God effectively
ก็จะช่วยเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างมีพลัง
and also touch other people's lives.
และยังสามารถที่จะแตะต้องชีวิตผู้คนได้ด้วย
And so we're praying for your country, we're praying for your city,
เราก็อธิษฐานเผื่อจังหวัดของคุณประเทศของคุณนะครับ
that God will continue to work in your life and through your life.
ที่พระเจ้าเองก็ยังจะทำงานในชีวิตของคุณแล้วก็ผ่านชีวิตของคุณต่อไป
You know, the Bible is a book of covenants.
พระคัมภีร์จริงๆแล้วเป็นหนังสือเรื่องของพันธ สัญญา
And everything that God has done in the earth, He has done through covenants.
เพราะทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทำบนโลกใบนี้พระองค์ก็ทำโดยผ่านทางพันธสัญญาของพระองค์
So if you study from Genesis,
ถ้าคุณศึกษาตั้งแต่ปฐมกาล
you'll see many, many covenants God made with different people.
คุณก็จะได้เห็นว่ามีพันธสัญญามากมายที่พระเจ้าเองได้ทำกับผู้คนของพระองค์
And you will see that everything God does,
แล้วคุณก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทำ
He does it through covenant.
พระองค์ก็ทำผ่านทางพันธสัญญา
And so we don't have time to study all those covenants.
แต่ว่าเราคงมีเวลาไม่มากพอที่จะศึกษาเกี่ยวกับพันธสัญญาทั้งหมดนะ ครับ
But here's what we need to understand.
แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจ
If you look at all the covenants,
คือถ้าเรามองดูพันธสัญญาทั้งหมด นั้น
the new covenant that we are in is the best covenant and the final covenant.
พันธสัญญาใหม่ซึ่งเราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พันธสัญญานี้เป็นพันธสัญญาที่ดีที่สุดและเป็นพันธสัญญาสุดท้ายด้วย
You know, the old covenant people would be jealous of us
เพราะว่าคนในพันธสัญญาเดิมเนี่ยเขาก็อิจฉาเราอยู่นะ ครับ
because we are in a better covenant
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ภายใต้พันธสัญญา ที่ดีกว่า
and we are in the final covenant.
แล้วเราเองก็อยู่ในพันธสัญญาสุดท้ายของพระเจ้าด้วย
Every covenant God made in the Old Testament
ทุกพันธสัญญาที่พระเจ้าได้กระทำขึ้นมาในพันธสัญญา เดิม
is to bring us to this final covenant
เพื่อที่จะนำเรามาสู่พันธสัญญาสุดท้ายนี้
through Jesus Christ.
โดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
So we are most blessed
ดังนั้นเราจึงเป็นผู้ที่ได้รับพระพรมากที่สุด แล้ว
because we are in a better covenant with better promises.
เพราะว่าเราเองได้อยู่ในพันธสัญญาที่ดีกว่าด้วยพระสัญญาที่ประเสริฐกว่า นะครับ
Now you might say, well, how does that apply to my life?
คุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตรงนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของฉันไหมเนี่ย
Everything.
ทุกอย่างเลย นะครับ
Think about this.
คุณลองคิดดูนะครับ
You're redeemed into victory.
ว่าคุณเองเนี่ยถูกไถ่และพระเจ้านำคุณมาอยู่ในชัยชนะ
You're redeemed into blessings.
พระเจ้าได้ไถ่คุณและนำคุณมาอยู่ในพระพร
Right? You're redeemed into abundant life.
คุณได้รับการไถ่เพื่อจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์
And to walk in this power of redemption,
และเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในพลังของการไถ่นี้ ได้
your faith needs to be alive.
ความเชื่อของคุณจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตก่อน
And the only way faith can come
และวิธีเดียวที่ความเชื่อของคุณจะมีชีวิตและทำงานอยู่เสมอ
is by understanding the word of the covenant.
ก็คือโดยการที่คุณเองจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพันธสัญญา
So what I'm saying is this.
ความหมายที่ผมสื่อตรงนี้ก็คือ
When you understand covenant, your faith works powerfully.
เพราะเมื่อคุณเข้าใจเรื่องของพันธสัญญาคุณจะเห็นว่าความเชื่อของคุณทำงานได้อย่างเป็นอัตโนมัติ เลย
All right. And when your faith works,
และเมื่อความเชื่อของคุณทำงาน
you walk in all that God has prepared for you.
คุณเองก็จะสามารถดำเนินชีวิตด้วยการใช้ทุกอย่างเลยที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคุณได้
So through Jesus Christ,
ดังนั้นโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
we are in a better and final covenant.
ตอนนี้เราอยู่ในพันธสัญญาที่ดีกว่าและเป็นคำสัญญาที่ประเสริฐกว่านะครับ
In Hebrews 8:6, it says,
ในฮีบรูบทที่8ข้อ6ได้บอกว่า
But now he has, Jesus, obtained a more excellent ministry inasmuch as he is also mediator of a better covenant which was established on better promises.
แต่พระคริสต์ทรงปฏิบัติพันธกิจอันประเสริฐกว่าของปุโรหิตเหล่านั้นอย่างกับพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงเป็นผู้กลางนั้นก็ประเสริฐกว่าพันธสัญญาเดิมเพราะว่าได้ทรงตั้งขึ้นโดยพระสัญญาทั้งหลายอันประเสริฐกว่าเก่า
One of the reasons the old covenant or the covenant of the law did not work
เหตุผลอย่างหนึ่งนะคะว่าพันธสัญญาเดิมทำไมถึงใช้ไม่ได้ผล
because it was a covenant between man and God.
เพราะว่ามันเป็นการทำพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์
God never fails. God is always faithful.
คือในฝ่ายของพระเจ้าพระเจ้าไม่มีวันที่จะล้มเหลวผิดพลาดและพระองค์นั้นน่ะสัตย์ซื่อเสมอ
But man fails all the time.
แต่มนุษย์เองต่างหากที่ผิดพลาดตลอดเวลา
Man cannot keep their part of the covenant.
คือมนุษย์เองไม่สามารถที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองเนี่ยตกลงหรือสัญญากับพระเจ้าได้
And God did that for a reason,
และพระเจ้าเองก็ทำแบบนี้เพื่อเหตุผลบางอย่าง
right? To let men know that you can't do your part by yourself.
เพื่อจะให้ มนุษย์รู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถจะทำในส่วนของเขาได้ด้วยตัวของเขาเอง หรอก
You can't do what the law says.
คุณไม่สามารถที่จะทำตามสิ่งที่ธรรมบัญญัติบอกให้คุณทำได้ ทั้งหมด
So you need to know that you're helpless. You need help.
ดังนั้นคุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ
You cannot save yourself.
คุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้รอดได้
You cannot bring yourself into the blessing.
คุณไม่สามารถที่จะนำตัวเองมาอยู่ในพระพรของพระเจ้า ได้
You cannot set yourself free.
คุณไม่สามารถจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้
You need help.
คุณจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ
That's the reason the covenant of the law was given.
แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่พระเจ้าได้ให้พันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติ
And so now, in the new covenant,
แต่ว่าตอนนี้นะครับในพันธสัญญาใหม่เนี่ย
it is a better covenant because
เหตุผลที่เป็นพันธสัญญาที่ดีกว่าเพราะว่า
this new covenant is not directly between man and God,
พันธสัญญาใหม่ตรงนี้ไม่ได้เป็นการทำพันธสัญญาขึ้นมาระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์
but it is between God and His Son Jesus Christ,
แต่เป็นการทำพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรของพระองค์
and for the benefit of man.
แต่ว่ามนุษย์เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ในพันธสัญญา นี้
That's why it is a perfect covenant.
และนี่คือเหตุผลที่เราเรียกว่าเป็นพันธสัญญาที่สมบูรณ์ แบบ
See, the Bible here says Jesus is the mediator of this better covenant.
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์บอกเราว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นคนกลางของพันธสัญญาที่ประเสริฐกว่า
So God wanted to make covenant with man for man's benefit.
คือพระเจ้าเองอยากจะทำพันธสัญญากับมนุษย์เพื่อมนุษย์จะได้รับผลประโยชน์
But if he does it directly, they will fail.
แต่ถ้าพระเจ้าทำพันธสัญญากับมนุษย์โดยตรงเนี่ยมนุษย์ก็จะต้องผิดพลาดแน่นอน
So God came up with a perfect plan.
พระเจ้าก็เลยคิดถึงแผนการที่สมบูรณ์แบบที่สุดขึ้น มา
Well, I'll make this covenant, this new covenant, with the perfect one, my son Jesus Christ.
ดังนั้นเราก็จะทำพันธสัญญาซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่นี้กับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรของเราผู้สมบูรณ์แบบ
And that's why Jesus had to come as fully man to represent man.
พระเยซูคริสต์จึงจำเป็นต้องมาเกิดในสภาพที่เป็นมนุษย์เต็มตัวเพื่อจะเป็นตัวแทนของมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง
And he obeyed the law perfectly in his life.
พระองค์ก็ดำเนินชีวิตโดยการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แบบ
He was without sin.
พระองค์ไม่ได้มีความบาปใดๆทั้งสิ้น
And not only that, he went to the cross
และพระองค์ก็ยังยอมถูกตรึงบนกางเขน อีก
and he took the punishment of every law that man had broken.
เพราะว่าพระองค์ต้องการที่จะรับโทษให้กับมนุษย์สำหรับความผิดพลาดที่มนุษย์ทำผิดต่อธรรมบัญญัติ นะครับ
So we see that Jesus fulfilled the law in two ways.
เราจึงเห็นว่าพระเยซูเนี่ยทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์แบบลงด้วยสองทางด้วยกัน
One, through his life, a sinless life.
ทางหนึ่งก็คือผ่านทางการดำเนินชีวิตของพระองค์ที่พระองค์ดำเนินชีวิตโดยปราศจากความบาป
And secondly, by taking the punishment for man
แล้วในทางที่สองก็คือการที่พระองค์เนี่ยยอมรับโทษแทนมนุษย์นะครับที่กางเขนนั้น
at the cross. And through his blood,
และโดยผ่านทางพระโลหิตของพระองค์
he has cut a covenant, this new covenant with God the Father,
พระองค์เองก็ได้ทำการกรีดในพันธสัญญาใหม่นี้กับพระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาของ พระองค์
for the benefit of those who will believe in Jesus Christ.
เพื่อที่ผู้ซึ่งตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์จะได้เป็นผู้ที่รับผลประโยชน์ตรงนี้
So we are now in a better covenant because of Jesus.
ตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่ดีกว่าเดิมเป็นเพราะพระเยซู คริสต์
And if we have a better covenant,
และถ้าเราเองมีพันธสัญญาที่ดีกว่าเดิม
we have better promises,
เรามีคำสัญญาที่ดีกว่าเดิม
better health and healing.
เรามีเรื่องของสุขภาพที่ดีกว่าเดิมการหายโรคที่ดีกว่าเดิม
Better in every way.
จริงๆแล้วมันดีกว่าเดิมในทุกเรื่องเลยนะ ครับ
And so when you look at this covenant,
และเมื่อคุณมองดูในพันธสัญญาใหม่นี้
your expectations should go up.
คุณควรจะมีความคาดหวังกับพระเจ้าที่สูงขึ้นได้เลย
And notice this covenant is established on better promises.
และพันธสัญญาใหม่นี้นะครับก็อยู่บนคำสัญญาที่ประเสริฐกว่าเก่า
Every covenant comes with promises.
อย่าลืมนะคะว่าทุกการทำพันธสัญญาเนี่ยมันจะมีเรื่องของคำสัญญาตามมา ด้วย
So now, because you have covenant with God through Jesus Christ,
และตอนนี้เป็นเพราะคุณเองมีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
you have amazing promises that you can depend on in every area of your life.
คุณจึงมีคำสัญญาดีๆและวิเศษมากมายจากพระเจ้าที่คุณสามารถจะเชื่อตามคำสัญญานั้นได้ในชีวิต
For example,
ตัวอย่างนะครับ
there's a promise of protection.
มันก็มีคำสัญญาในเรื่องของการปกป้องคุณ
We live in dangerous times.
เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบตัว
We can We can get hurt just by walking outside the house.
การที่เราเดินออกมานอกบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะเจ็บตัว
Accidents,
หรือว่าประสบอุบัติเหตุ
disease and sickness, plagues.
หรือว่าโรคระบาดที่กำลังแพร่กระจายออกไปต่างๆคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งต่างๆมันจะมาจากไหน
You don't know where it's going to come from. There are germs, diseases
มันมีทั้งเหมือนกับว่าโรคระบาดเชื้อโรคต่างๆ มากมาย
that you cannot see with your eyes. How do you protect yourself?
ซึ่งคุณมองมันไม่เห็นด้วยตาไงแล้วคุณจะป้องกันตัวเองยังไง
Driving can be dangerous.
คือการขับรถบนท้องถนนก็เป็นอันตรายได้
Flying can be dangerous.
การที่เรานั่งเครื่องบินก็เป็นอันตราย ได้
Forget about those things. Just walking can be <laughs> dangerous.
คือบางครั้งแค่เดินยังประสบกับอันตรายเลย
There are dangers all around us.
มันก็มีอันตรายที่อยู่รอบตัว เรา
But I'm not saying this to make you afraid.
แต่ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่อจะทำให้คุณรู้สึกกลัว
So you will hide in your house and don't go anywhere.
ที่ทำให้คุณกลัวแล้วก็ไม่กล้าออกจากบ้านไม่ไปไหนดีกว่า
All I'm saying is, even though we live in this dangerous world,
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถึงแม้เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายก็ตาม
we have a covenant promise
อย่าลืมนะคะว่าเรามีคำสัญญาในพันธสัญญา นี้
that God will protect us.
ว่าพระเจ้าจะคอยปกป้องเรา
Thousands may fall at our left and right,
คือคนพันคนอาจจะล้มที่ข้างซ้ายเราแล้วก็หมื่นคนที่ขวามือของเรา
but no evil shall come near us.
แต่ไม่มีสิ่งชั่วร้ายใดจะเข้ามาใกล้เราได้
These are covenant promises.
ตรงนี้เป็นคำสัญญาที่อยู่ในพันธสัญญาของ พระเจ้า
And so you can live your life boldly.
คุณก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญ ได้
You can live your life at peace
คุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขได้
because you know you have a covenant promise.
เพราะคุณรู้ดีว่าคุณเองมีคำสัญญาในเรื่องการปกป้องอยู่
You have a promise of healing
คุณมีคำสัญญาในเรื่องของการรักษาโรค
provided by the finished work of Jesus.
แล้วก็พระเจ้าได้เป็นผู้ที่จัดเตรียมให้กับคุณผ่านทางทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำบนกางเขน
The medical world is baffled by new kinds of diseases always coming out.
เพราะวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เองทุกวันนี้เนี่ยเขาก็งงตกตะลึงไปหมดแล้วกับโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นจนเขาเองก็ตามไม่ทัน
New kinds of viruses.
มีไวรัสต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
We do research and come up with solution for this one.
พอเราทำการค้นคว้าสำรวจต่างๆแล้วก็คิดค้นวิธีการรักษาตรงนี้ได้
And another new disease comes out.
เอาละมันมีโรคใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
And it'll never stop.
และมันก็จะไม่มีวันหยุดลง
But we have covenant promise
แต่อย่าลืมนะคะว่าเรามีคำสัญญาในพันธสัญญา นี้
that divine health is for us.
ว่าสุขภาพที่แข็งแรงของพระเจ้าพระองค์จัดเตรียมไว้ให้เรา แล้ว
That with long life, God will satisfy us.
และพระองค์จะทำให้เราอิ่มใจด้วยชีวิตที่ ยืนยาว
That no plague shall come near our dwelling.
และจะไม่มีโรคระบาดใดๆที่จะเข้ามาใกล้ที่อาศัยของเรา ได้
These are not empty promises of God.
ตรงนี้ไม่ได้เป็นคำสัญญาที่พูดไปเรื่อยเปื่อยของ พระเจ้านะครับ
These are covenant promises of God.
แต่ตรงนี้เป็นคำสัญญาที่ระบุไว้ในพันธสัญญาเลย
I'm going to say something that might shock some of you.
ผมจะพูดอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะให้บางคนที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึก ตกใจ
But covenant promise means
คำว่าคำสัญญาในพันธสัญญานี่หมาย ถึง
if God breaks his promise,
ถ้าพระเจ้าเนี่ยทำผิดต่อคำสัญญา
he will no longer be God.
พระองค์จะไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้อีกต่อไป
That's covenant promise.
นี่แหละคือคำสัญญาที่อยู่ในพันธสัญญา นี้
But that's impossible
และตรงนี้มันก็เป็นไปไม่ได้
because God will never break his
เพราะพระเจ้าจะไม่มีวันที่จะผิดต่อคำพูดของ พระองค์
He not only made a promise,
พระองค์ไม่เพียงแต่สัญญานะ
but he made a promise based on covenant.
แต่พระองค์ยังระบุคำสัญญานี้ไว้ตามพันธสัญญาที่พระองค์ทำด้วย
There is a promise of provision.
มันมีคำสัญญาในเรื่องของการจัดเตรียม
The world is now afraid of lack.
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าคนในโลกนี้ก็กลัวความขัดสน
But you have a promise of provision.
แต่คุณมีคำสัญญาในเรื่องว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมให้คุณ
These things are not nice things I'm saying just to make you feel better.
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าคำพูดที่ฟังดูดีที่ทำให้คุณฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจ
But these are based on the powerful, unchangeable covenant promises of God.
แต่เป็นคำสัญญาที่อยู่บนรากฐานของพันธสัญญาและการที่ว่าพระเจ้าจะไม่มีวัน เปลี่ยนแปลง
And if you take the time to establish your heart in these promises,
และถ้าคุณใช้เวลาที่จะศึกษาความจริงตรงนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคำสัญญานะ ครับ
you will not only live with courage,
คุณจะไม่ใช่ว่าแค่ดำเนินชีวิตด้วยความกล้าเท่านั้น
but you will shine no matter what happens in the world.
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ชีวิตของคุณก็ยังเหมือนสามารถส่องแสงที่เจิดจ้าออกไป ได้
You'll walk in health.
คุณจะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในสุขภาพที่แข็ง แรง
You'll have provisions.
คุณจะเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าเกิดขึ้น
You'll see protection.
คุณจะเห็นการปกป้องของ พระองค์
And the world will see God's glory in your life.
แล้วคนในโลกนี้เขาจะได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้าที่ปรากฏออกมาเหนือ ชีวิตคุณ
So never forget this.
อย่าลืมตรงนี้เด็ดขาดนะ ครับ
Through Jesus Christ,
โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
you are in a better covenant
ตอนนี้คุณอยู่ในพันธสัญญาที่ดี กว่า
with better promises.
ด้วยคำสัญญาที่ประเสริฐกว่าเก่า
Always live by faith in this covenant.
ให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพันธสัญญานี้เสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you for this new covenant,
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาใหม่นี้
which I received not by my good works,
ซึ่งลูกไม่ได้รับพันธสัญญานี้เพราะความดีของลูก เลย
but by the blood of Jesus Christ.
แต่เป็นเพราะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
Today, I establish my heart.
วันนี้ลูกขอวางหัวใจของลูกให้มั่นคง
I focus my mind
และจดจ่อความคิดของ ลูก
on all your covenant promises.
อยู่บนคำสัญญาในพันธสัญญาของพระองค์
And I thank you
และลูกขอบคุณพระองค์
that these promises are working in my life.
ที่คำสัญญาต่างๆเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของ ลูก
So I will live boldly
ลูกจะดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญ
and expect your glory in my life.
แล้วคาดหวังว่าจะได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ในชีวิตของลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available To you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ